เนาะ อ่ะพร้อมหรือยังครับอย่างเอารอแป๊บหนึ่งนะครับรอรอนางนางอะไรนะ
เบญจกาย
เบญจกาย
เปลี่ยนจากนางฟ้า
นะครับนางเบญจกายกำลังจะมา
เปลี่ยนจากนางฟ้าเป็นนางเบญจกายแป๊บหนึ่งครับ
ครับโอ้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้นึกออกแล้วเมื่อคืนนี้โอ้เมื่อคืนนี้ไม่ได้แต่งชุดเลยนึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ต้องเปลี่ยนเสื้อนะคะนางรำต้องเปลี่ยนเสื้อนะคะก็เลย เอ่อ
อ่า
ขอเวลานิดนึงนะคะ
นะครับ ครับสวยมากครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
นะครับ ครับ
ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับผมกับพวกเราทีมงานพุทธพักศิลป์นะครับ
ครับ จะไม่เหมือนเดิมเนาะนะครับเดี๋ยวถ้าเราครับเรามีบุญวาสนาต่อกัน
ลุงบอกแล้วนะฮะสิบธันวามาจะไม่เหมือนเดิมแปลว่าน่าจะมีการ
นะครับสิบธันวาหวังว่าเราอาจจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ตกลงแน่นอนแล้วนะฮะโขนสิบ
ยินดีครับยินดีครับ
นะครับเนาะ
ธันวานะฮะโขนฉลององค์ปู่นะฮะ
มันอยู่ที่การต่อรองนะ
เดี๋ยว
อันนี้ ทุกอย่างมันอยู่ที่การพูดคุยกันก่อน
ครับผม
นะครับถ้าพูดคุยกันตกลงโอเคเห็นพ้องต้องกันค่านำมารถสองพันนะครับก็อันนี้ตกลงทันที
ถึงโคราชหรือยังครับ ใกล้แล้วครับผม
อืม วันนี้ดูไลฟ์สดไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปค่อยลงตอนหลังนะคะค่ะ
นะครับเราไม่รีบนะครับเดี๋ยวฝนจะมา
ชั่วโมงนี้ดูไลฟ์สดไปก่อน
มีคนเขาจัดอีกแล้ว ข้างหลังนั่นเหรอครับข้างหลังเนี่ยเหรอครับ ข้างหลังนี่จัดเยอะเนาะ ได้มาแน่ ได้มาแน่เขาบอกข้างหลังเขาบอกได้มาแน่
โอ้ขอบพระคุณฮะขอบพระคุณครับ
นะครับ เอาเอาเอากี่คนครับแปดคนสิบสองคน สิบห้าคน
สิบห้าคนมีสิบคนสิบห้าคนยี่สิบคนยี่สิบห้าคนจนถึงสี่สิบห้าสิบคน
สิบห้าคนกำลังสวยเนาะ
ครับได้ครับ
นะครับ ถ้าสิบห้าคนมาสวยปีหน้าจะยี่สิบห้า สิบห้าคน นะครับอายุ หนุมานจะตีลังกาไหวไหมปีหน้าไปอีกนะ
ไหวอยู่ครับไหวอยู่
ไหวอยู่ มาแล้วนะครับโอ้นะครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
นางเบญจกายงดงามเหลือเกิน นะครับ และจริงๆนะออกนะครับเมื่อวาน ยุค ห้าจี เหรอครับโอ้นางเบญจกายยุค ห้าจี นางเบญจกายเป็นหลานของทศกัณฐ์นะครับเนาะ นะครับตอนแรกหนุมานหวังว่าจะเอาไป ฆ่าให้ตาย นะครับพอไปเห็นความงามเสร็จ ก็เลยเอาไปเป็นเมียนะครับก็เลยไม่ตายเลยได้มีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้แหละครับนะนะครับเดี๋ยวให้หนูเล่าให้ฟังถ้าผมไม่เข้าใจนะเพราะมี พระอีกแล้ว สะดุ้งตลอด ปากห้อยนิดนึงนะครับการพากของเขามันไม่ธรรมดา โอ้ยพูดเล่นนะหยอกล้อหยอกล้อหลานเล่นนะครับ จริงๆคนเราไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับจริงๆเขาบอกว่าคนปากห้อยเนี่ยจะมีเสน่ห์มาก
มาแล้วเปลี่ยนชุดใหม่สวยเลยนะคะ
นะเพราะว่าผมดูโน้ตโน้ตเชิญยิ้มตลกเขาบอกมา
เปลี่ยนชุดใหม่สิบธันวา
ครับทั้งตระกูล
มาสิบห้าท่านนะคะ หนุมานแต่งตัวแล้ว
นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเวลาเล่นก็เล่นเนาะนะครับเวลาจริงก็จริง
อ้าวฝนตกเริ่มแรงแล้วนั่น
นี่แหละครับ ชุดสุดท้ายนะครับชุดที่สี่ เอาลุงจุดธูปก่อนก็ได้แปดดอกนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งให้ลุงจุดธูปนะครับบอกกล่าวองค์ปู่นะครับอ่ะแอดมินขอธูปนะครับขอไฟแช็กนะครับ ให้ลุงปักธูปนะครับร้อยแปดดอก นะครับวันนี้ยังมีการรำอีกใช่ไหมนะครับยังมีอีกนะครับ ยังมีนะครับอวยพรวันเกิดลุงนะครับอีก แล้วก็ นะครับเดี๋ยวเราจะมานัดแนะกันว่านะครับเราจะเป่าเค้กเวลาเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า มันจะมีเป่าเค้กนะครับวันนี้เราจะไม่จะจะจะเป่าก่อนเราก่อนมืดนะครับจะไม่ให้มืด นะครับเค้ก
ระวังลื่นนะป้า
เฟิร์นดูกล้องนะเดี๋ยวแม่หาโทษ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  อันนี้ถ่ายไว้แล้ว
เขาไม่กล้าลงเลยตรงนี้นะ
ฮะไม่มีใครกล้า